อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูหโนตตโรปุริสธรรมสารทิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ทิฏฐิโกหากาลิโกเฮหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆหุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆหาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยหัญชริกรณิโยอนุตตลังบุญญาเขต โลกาส ติ